วันนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านได้รับมอบหนังสือจากตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนภาคใต้ซึ่งประกอบไปด้วยเครือข่ายรักพะโต๊ะเครือข่ายชาติพันธุ์ภาคใต้เครือข่ายจนะรักถิ่นสมาคมสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านเครือข่ายรักระนองและกลุ่มนักรบผ้าถุงซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าวค่ะนำโดยนายเรียงศรีแก้วผู้ประสานงานเครือข่ายภาคประชาชนภาคใต้ได้ยื่นหนังสือขอให้รัฐบาลยกเลิกการเสนอร่างกฎหมายระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือ SEC ทุกฉบับโดยยืนยันค่ะว่าแผ่นดินภาคใต้จะต้องไม่มีกฎหมายพิเศษเพื่อคนพิเศษนอกจากนี้ยังได้คัดค้านร่างพรบ Entertainment Complex พร้อมกับขอให้ทบทวนและยกเลิกมาตรา 69 ของร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช 2558 คัดค้านโครงการประตูระบายน้ำอำเภอกรงปีนังขณะที่กลุ่มชาวเลอุรักลาโวยที่อาศัยอยู่บนเกาะหลีเป๊ะเกาะอาดังเกาะราวีจังหวัดสตูลที่ถูกรุกรานจากกลุ่มนายทุนจนเกิดเป็นคดีความฟ้องร้องกันโดยส่วนใหญ่เอกชนจะเป็นผู้ฟ้องขับไล่ชาวเลอุรักลาโวยก็อยากให้มีกฎหมายคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองด้วยซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็กล่าวว่ารัฐบาลรับฟังทุกปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนรวมถึงสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการมาโดยตลอด ที่สำคัญก็คือต้องมีตัวแทนที่ชัดเจนของกลุ่มที่สามารถตอบโจทย์ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนตรงนี้ต้องชัดเจนเพราะทุกวันนี้รัฐบาลรับฟังปัญหาเรื่องเดียวกันจากหลายกลุ่มถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็อยากให้รวมกลุ่มกันให้ชัดเจนเป็นหนึ่งเดียวและมีเอกภาพเพื่อที่รัฐบาลเนี่ยจะได้นำมารวบรวมและประเมินเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่อไปนะคะโดยท่านบอกว่าจะต้องชั่งน้ำหนักว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรสำคัญคือจะต้องเป็นสิ่งที่ดีและคำนึงถึงประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนสูงสุดในวันนี้รับเรื่องมาแล้วและจะนำไปดำเนินการต่ออย่างแน่นอนและท่านยืนยันด้วยว่าทุกวันนี้มีกลไกในการดำเนินการเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วและรัฐบาลก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะสร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับทุกภาคส่วนนะคะเป็นข้อมูลที่วันนี้ค่ะ 18 กุมภาพันธ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายภูมิธรรมเวชยชัยท่านได้รับมอบหนังสือจากตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนภาคใต้ค่ะ